เอาต่อมานะครับ เราลองมาดู ตัวอย่างนะครับของการ คำนวณ ค่าต่างๆนะครับ ที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องความยืดหยุ่นดูบ้างนะครับ เอาเริ่มต้นที่ตัวอย่างแรกเลยนะครับ มาค่อยๆไล่ดูนะครับ ก็บอกว่า ในการ ทดลองหาค่าโมดูลัสนะครับ โดยใช้น้ำหนัก 450 กิโลกรัม แขวนไว้ที่ปลายลวดเหล็กยาว 2 เมตรนะครับ ซึ่งมีพื้นที่หน้าตัด 0.15 ตารางเซนติเมตร ปรากฏว่าลวดนี้นะครับ ยืดออก ไปเป็นระยะ 0.3 เซนติเมตรนะครับ จงหาค่าความเค้น จงหาค่าความเครียดนะครับ แล้วก็จงหาค่า โมดูลัสของยังของลวดเส้นนี้นะครับ เราลองมาดูตัวอย่างแรกกันนะครับ เริ่มต้นเราวาดรูปก่อนนะครับ ก็มีลวด 2 เส้นนะครับ1เส้นนะครับ ไม่ใช่2เส้นนะครับ มีลวดแค่1เส้นนะครับ ทีนี้นะครับ พอเราทดลองนะครับ โดยการแขวนน้ำหนัก แน่นอนครับ พอเราแขวนน้ำหนักเข้าไปปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เส้นลวดเนี่ยมันก็ยืดออกเนาะนะครับ สมมุติว่าเส้นเลือดนะครับ ยืดออก เอาเป็นตัวแปรก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าเดลต้า L นะครับ อันนี้ตอนแรกนะครับ ลวดยาว L0 นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนะครับ น้ำหนักที่ใช้ในการแขวนเส้นลวดเป็นเท่าไหร่ครับ เราใช้น้ำหนักเท่ากับ 450 กิโลกรัมใช่ไหมครับ ในการที่จะแขวนเส้นลวด ดังนั้นก็แปลว่าแรงที่ดึงเส้นลวดเนี่ยก็คือน้ำหนัก ของเจ้าตุ้มน้ำหนักอันนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นแรกสุดนะครับ ที่เราจะทราบเนาะ เราก็ทราบก่อนเลยนะครับ ว่าแรงที่เราใช้ในการดึงเส้นลวดเนี่ย มีค่าเท่ากับ mg หรือมีค่าเท่ากับน้ำหนัก ของเส้นลวดนั่นเองไอ้โทษทีครับไม่ใช่น้ำหนักของเส้นลวดเนาะ เป็นน้ำหนักของตุ้มน้ำหนักนั่นเองนะครับ ก็ m ก็คือ 450 นะครับ อันนี้เราใช้ g เป็น 10 แล้วกัน 450 นะครับ คูณ 10 ก็ได้เป็น 4,500 นิวตัน อันนี้เก็บไว้ก่อน แสดงว่าอันแรกที่เราทราบนะครับ คือเราทราบว่าแรงที่ดึงเส้นลวดเส้นนี้นะครับ มีค่าเท่ากับ 4,500 นิวตัน ต่อมานะครับ ต่อมาเราทราบว่า ต่อมานะครับเราก็ จากที่เราทราบนะครับว่าพื้นที่หน้าตัดของ เส้นลวดเนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับ 0.15 ตารางเซนติเมตรนะครับซึ่งพื้นที่หน้าตัดที่ว่าก็คือ ตรงที่ผม ตรงนี้นั่นเองนะครับตรงสีแดงๆนี่นั่นเอง นะเพราะฉะนั้นนะครับจากตรงนี้นะผมก็เลย ทำพื้นที่หน้าตัดนะครับให้มันเป็นหน่วยที่เป็นตารางเมตรก่อนนะครับจะได้คำนวณง่ายๆนะครับ A เท่ากับ 0.15 ตารางเซนติเมตรนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.15 คูณตารางเซนติเมตรใช่ไหม ก็เป็นเซนติก็คือ 10 กำลังลบ2นะครับแต่เป็นตารางนะก็เป็นกำลัง2ด้วยนะครับ ก็มีค่าเท่ากับ 0.15 คูณ 10 กำลัง แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมเขียนตรงนี้ก่อนเขียนดีๆก่อนจะได้ไม่งง10 กำลังลบ2นี่ทั้งหมดกำลัง2ก็กลายเป็นกำลังลบ4เพราะฉะนั้นนะครับก็จะได้ว่าพื้นที่หน้าตัดนะครับของเจ้า วัตถุชิ้นนี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 0.15 คูณ 10 ยกกำลังลบ4 ตารางเมตรครับ ต่อมานะครับ เราดูซิว่าเราทราบค่าอะไรอีกอ๋อเราทราบว่าค่า L0 นะครับหรือว่าเราทราบค่าความยาวเริ่มต้นขยายนิดนึงนะครับความยาวเริ่มต้นของ ลวดเส้นนี้นะครับมีค่าเท่ากับ 2 เมตรนะครับและเราก็ทราบว่าค่า เดลต้า L เนี่ยนะครับหรือว่า หรือว่าค่าความยาวที่มันเพิ่มขึ้นนะครับหลังจากที่เราทำการแขวนมวลเนี่ยนะครับก็จะมีค่า เท่ากับ 0.3 เซนติเมตรเนาะนะครับก็เป็น 0.3 เซนติก็คือคูณ 10 กำลังลบ 2 เมตรนั่นเอง นะครับโอเคนะครับทีนี้จากค่าต่างๆทั้งหมดนะครับที่เราทราบนะครับเราก็สามารถที่จะ เอามาคำนวณหาค่าต่างๆได้นะครับเริ่มต้น นะครับผมหาค่าความเค้นก่อนนะครับ จากสูตรครับซิกมานะครับเท่ากับ F ส่วนด้วย A นะครับ F ก็คือ 4,500 นะครับ A ก็คือ 0.15 นะครับคูณ 10 กำลังลบ 4 ครับ ก็สามารถแทนค่าได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นซิกมานะครับก็จะมีค่าเท่ากับ คิดเลขได้เลยเนาะ 4,500 นะครับหารด้วย 0.15 คูณ 10 กำลังลบ 4 นะครับก็เอาลบ 4 ขึ้นไปข้างบนเนาะกลายเป็นบวก 4 นะครับแล้วก็หารกันให้เรียบร้อยนะครับ โอเค คำตอบก็ได้เป็น3คูณ10ยกกำลัง8นิวตันต่อ ตารางเมตรนั่นเองโอเคคำตอบแรกมาแล้ว ครับต่อมานะครับคำถามที่2นะครับโจทย์ให้หาค่าความเครียดใช่ไหมครับ ความเครียดนะครับสูตรก็คือ รูปร่างที่เปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมครับหารด้วยรูปร่างเดิมใช่ไหมครับก็จะกลายเป็น เดลต้า L ส่วนด้วย L0 นะครับ ในที่นี้เดลต้า L ก็คือลวดมันยาวขึ้นเท่ากับเท่าไหร่ครับยาวขึ้น3เซนนะฮะ3เซนก็คือที่เราคิดไว้แล้วเนาะ3เซนก็คือ 0.3 คูณ 10 กำลังลบ 2 นั่นเองนะครับก็แทนค่านะครับ 0.3 คูณ 10 กำลัง ลบ 2 นะครับแล้วก็ L0 นะ L0 ตอนแรกกี่เมตรครับ2เมตรนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับ ค่าความเครียดนะครับก็ตามสูตรเลยเนาะก็จะเป็น 0.15 คูณ 10 กำลังลบ 2 ครับอ่ะเราปรับให้มันเป็น scientific notation ซะหน่อยนะครับให้ตัวหน้ามันมีค่า ตั้งแต่1ถึง10นะครับก็จะได้เป็น 1.5 คูณ 10 กำลังลบ 3 ไม่มีหน่วย นะครับแล้วก็สุดท้ายครับสิ่งที่โจทย์ถาม นะครับ โจทย์ถามหาค่า โมดูลัสของยังใช่ไหมครับ ก็จากสูตรนะครับ อันนี้คำตอบที่2นะครับ y ก็เท่ากับซิกมาส่วน epsilon นะครับทั้ง y ก็มีเท่ากับซิกมานะครับก็คือ3คูณ10ยกกำลัง8นะครับ ส่วน epsilon ก็คือ 1.5 คูณ10กำลังลบ3เพราะฉะนั้นนะครับ ค่ายังโมดูลัสก็มีค่าเท่ากับ2คูณ10กำลัง11นิวตันต่อตารางเมตรนั่นเองเห็นไหม สังเกตนะครับว่าไอ้หน่วยค่ายังโมดูลัสเนี่ยกับหน่วยของความเค้นเนี่ยหน่วยเดียวกันนะครับ ก็จะว่าไปแล้วบทนี้ก็ไม่ยากหรอกครับ เพราะว่าอย่างถ้าเกิดเป็นโจทย์พื้นฐานเนี่ยมันก็ถามตรงๆตัวแหละครับ เพียงแต่ว่า เวลาเราพูดถึงเส้นลวดอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีเส้นมันเล็กใช่ไหมครับก็เป็นเซนติเมตรบ้างมิลลิเมตรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาแทนค่ากลับเนี่ยก็ต้องระวังด้วยเพราะเราใช้หน่วย SI นะครับก็ต้องเป็นหน่วยเป็นตารางเมตรนะครับ มาดูตัวอย่างต่อไปครับตัวอย่างที่2ครับ ตัวอย่างที่2นะครับ เขาบอกว่าลวดเหล็กและลวดทองเหลืองนะครับมีความยาวเท่ากัน มีพื้นที่หน้าตัดเป็น 0.1 นะครับแล้วก็ 0.15 ตารางเซนติเมตร ก็คือลวดเหล็กเนี่ยมีพื้นที่หน้าตัดเป็น 0.1 นะครับตามลำดับเลยนะครับ ทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองเนาะ ทองเหลืองพื้นที่หน้าตัดเป็น 0.15 นะครับตามลำดับนะ เมื่อออกแรงดึงลวดทั้งสองด้วยแรงเท่ากัน ลวดนะครับจะยืดออก 0.25 แล้วก็ 0.2 ตามลำดับแสดงว่า 0.25 เนี่ยเป็นระยะที่ยืดออกของลวดเหล็ก นะครับแล้วก็ 0.2 เนี่ยนะครับผม 0.2 เนี่ยนะเป็นของทองเหลือง โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาวาดรูปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว วาดรูปเป็นไดอะแกรมคร่าวๆจะได้นึกภาพออกนะครับผมใช้สีต่างกันแล้วกันมี2อันเนาะ มีลวดเหล็กกับลวดทองเหลืองนะครับ งั้นผมใช้อย่างนี้แล้วกัน สมมุติว่าให้เส้นสีน้ำเงินเนี่ยเป็นลวดเหล็กนะครับผมใช้สัญลักษณ์เป็น Fe นะครับเป็นลวดเหล็ก ถูกแรงสมมุตินะครับว่าถูกแรง F ดึงออกมานะครับ โอเคแล้วเขาก็ยืดเนาะ ส่วนระยะยืดเป็นตรงนี้นะครับ ต่อมาอีกอันหนึ่งนะครับเป็นลวดทองเหลืองและเป็นทองเหลืองนะครับ ซึ่งเจ้าลวดทองเหลืองเนี่ยก็ถูกแรงดึงด้วยแรงที่ เท่ากันเช่นเดียวกันนะครับ นะครับ จากตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นเราลองวาดแผนภาพนี้กันเนาะ นะครับทั้งเหล็กนะครับแล้วก็ทองเหลืองเนี่ยนะครับถูกแรงดึงเท่ากัน นะครับ แต่ว่า มาดูตรงนี้ก่อนเนาะ นะครับ ค่าเดลต้า L ตรงเนี้ยนะครับ มีค่าเป็น 0.25 เซนติเมตรเนาะแล้วก็พื้นที่หน้าตัดของเหล็กนะครับตามที่โจทย์บอกเลยนะครับมีค่าเป็น 0.1 ตารางเซนติเมตร นะครับทำนองเดียวกันนะครับ ถูกแรง F ดึงเท่ากันเนาะแต่ว่าทองแดงเนี่ยนะครับยืดออก เดลต้า L ของทองแดงเนี่ยนะครับมีค่าเป็น 0.2 นะครับ แล้วก็พื้นที่ตัดแต่เดิมเริ่มต้นนะของทองแดงนะครับก็คือ 0.15 ตารางเซนติเมตร โอเค พื้น เขียนตรงนี้ก่อนนะครับความยาวเริ่มต้นเท่ากันนะ เพราะฉะนั้นเรามาดูไล่ทีละอันกันก่อนนะครับเริ่มต้นนะครับเราหาค่าโมดูลัสของเหล็กก่อน นะครับเอาตามสูตรค่าโมดูลัสของเหล็กก็คืออะไรครับก็คือค่าความเค้นส่วนด้วย ความเครียดถูกต้องไหมครับความเค้นคืออะไรความเค้นก็คือแรง ต่อพื้นที่หน้าตัดส่วนด้วยความเครียดก็คือ ระยะความยาวที่เปลี่ยนไปต่อระยะความยาวเริ่มต้นนะครับก็เป็น F ส่วน A คูณกับ L0 ส่วนด้วย เดลต้า L อ้าวแทนค่านะครับ แสดงว่าค่าโมดูลัสของเหล็กนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ F F ไม่รู้เนาะแต่ว่ารู้แต่ว่า2อันเนี่ยมันเท่ากัน นะครับ F ส่วนด้วย A A คืออะไรครับ A คือ 0.1 ตารางเซนติเมตรทีนี้เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งนะครับทีนี้ข้อนี้มันพิเศษอยู่นิดนึงนะครับตรงที่ว่าเอ๊ะอาจารย์ครับ เป็นตารางเซนติเมตรปุ๊บเนี่ยเราต้องทำให้เป็นตารางเมตรก่อนใช่ไหมใช่ครับจริงๆต้องทำอย่างนั้นนะครับแต่สังเกตนะครับว่าโจทย์ข้อนี้สิ่งที่โจทย์เขาถามเนี่ยเขาถามค่านี้ครับ เขาถามหาค่าอัตราส่วนนะครับของค่ายังโมดูลัสเนี่ยของเหล็ก กับทองเหลืองแสดงว่าเขาต้องการให้เอาไอ้ค่ายังโมดูลัสของเหล็กกับทองเหลืองมาหารกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดหน่วยที่ใช้นะครับมันเป็นเซนติเมตรเหมือนกันใช้เลยครับเพราะสุดท้ายมันตัดกันก็หมดอยู่ดี ไม่จำเป็นจะต้องมาแปลงให้มันเป็นหน่วย ตารางเมตรให้ยุ่งยากนะครับแต่จริงๆทำก็ได้นะครับคำตอบก็จะเหมือนกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าอย่างในข้อนี้พอเขาหาอัตราส่วนปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวส่วนตัดส่วนเศษตัดส่วนหายหมดเนี่ย หน่วยมันก็ไม่มีผลแล้วนะครับ โอเคนะครับตรงนี้ผมก็เขียนเลยนะครับก็เป็น F ส่วนด้วย 0.1 เลยนะครับไม่แปลงอะไรทั้งนั้นแหละนะครับ ก็คูณด้วย L2 L0 ซึ่งโจทย์ก็ไม่ได้บอกมาเหมือนกันนะว่าตอนแรกเป็นเท่าไหร่นะครับรู้แต่ว่าตอนแรกยาวเท่ากัน แล้วก็ส่วนด้วย พื้นที่หน้าตัดตอนแรกใช่ไหมครับ โทษทีครับ ส่วนด้วยเดลต้า L ก็คือความยาวที่ยืดออกใช่ไหมก็เป็นเซนติเมตรเห็นไหม เพราะทุกอันเพราะทั้งสองอันเนี่ยเป็นเซนติเมตรทั้งคู่เลย นะครับเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง มาแปลงหน่วยให้ยุ่งยากต่อมานะครับอีกอันหนึ่งนะครับ ผมเขียนลัดเลยแล้วกันเนาะในทำนองเดียวกันนะครับ y ของตัวไหนครับของ brass นะครับก็คือของทองเหลือง ผมไม่เขียนสูตรแล้วเนาะสูตรนี้ ผมอาศัย copy สูตรจากข้างบนนี่มาเลยนะครับ ปึ๊บ อย่างนี้เลยนะเอาล่ะผมก็ได้เป็นอะไรครับผมก็ได้เป็น F ส่วนด้วย A A ของเจ้าทองเหลืองก็เป็น 0.15 ใช่ไหมครับ แล้วคูณด้วย L0 นะครับแล้วก็ระยะที่ยืดออกของเจ้าทองเหลืองก็เป็น 0.2 เห็นไหมครับสิ่งที่โจทย์ต้องการหาคือโจทย์ต้องการหาอัตราส่วนระหว่างค่ายังโมดูลัสของเหล็กกับทองแดงโอ้ง่ายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับยังโมดูลัสของเหล็ก ส่วนด้วยยังโมดูลัสของอะไรครับ ของทองแดงโทษทีครับของทองเหลืองครับนี่ทองเหลืองเนาะโจทย์บอกทองเหลืองนะครับ ก็จะกลายเป็นของเหล็กคืออะไรครับ ของเหล็กคือตัวนี้เนาะ นะครับของทองเหลืองก็คือตัวนี้ ก็ได้เป็น F L 0นะครับ ส่วนด้วย 0.1 นะครับส่วนด้วย0คูณด้วย 0.25 นะครับ ทั้งหมดก็หารด้วยนะครับ F L 0นะครับ แล้วก็เป็น 0.15 แล้วก็ 0.2 โอเคเพราะฉะนั้นนะครับก็ F L 0ส่วนด้วย 0.1 0.25 คูณด้วย 0.15 0.2 ปั๊บ สังเกตเห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอัตราส่วนที่ว่าเนี่ยมันไม่มีหน่วยเหลืออยู่เลยนะครับ อย่างตัดกันเรียบเนาะ0.15 คูณ 0.2 นะครับแล้วก็หารด้วย 0.1 คูณด้วย 0.5 นะครับผมเขียนดีๆแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ได้ว่าอัตราส่วนนะครับของเจ้า ค่ายังโมดูลัสของเหล็กนะครับต่อยังโมดูลัสของทองเหลือง นะครับคุณก็กดที่เลขเอาเลยก็ได้นะครับ ได้เป็น6 ส่วน 5นะครับหรือถ้าเกิดเขียนอย่างนี้ก็ได้นะ ปึ๊บ ต่อ อันเดียวกันนะครับ เขียนเป็นอัตราส่วนนี้ก็ได้นะครับก็เท่ากับ6 ต่อ 5แบบนี้ก็ได้ นี่ ก็อันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับก็คือเหมือนกับว่าเห็นไหมครับว่าข้อนี้พอเขาหาอัตราส่วนปุ๊บเนี่ยเราก็เลยรู้ว่า มันจะเป็นหน่วยเป็นตารางเซนหรือตารางเมตรแต่สุดท้ายมันจับหารกันหมดอยู่แล้วเพราะคำตอบเป็นอัตราส่วนมันไม่มีหน่วยไง นะครับเราก็ไม่จำเป็นจะต้องมาแปลงให้เป็นตารางเมตร แต่ว่าถ้าเกิดข้อเมื่อกี้ไม่ได้เนาะนะครับข้อเมื่อกี้มันหาค่าจริงๆนะครับคุณต้องทำเป็นตารางเมตรให้เรียบร้อยก่อน อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับคราวนี้เราลองมาประยุกต์นะครับกับ เรื่องการเคลื่อนที่อื่นๆดูบ้างนะครับ เอาลองดู <coughs> ตัวอย่างที่3นะครับเขาบอกว่าลวดเหล็กดึงลิฟต์นะครับมีความเค้นที่ขีดจำกัดความยืดหยุ่นเท่ากับ2 คูณ 10 กำลัง 8 นิวตันต่อตารางเมตรนะครับ ตัวเส้นลวดเหล็กเนี่ยนะครับมีพื้นที่หน้าตัดเท่ากับ 1.77 คูณ 10 กำลังลบ 4 ตารางเมตร ถ้าลิฟต์และสัมภาระมีมวล 2,000 กิโลกรัมนะครับ ลิฟต์ตัวนี้จะสามารถเคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร่งสูงสุดเท่าไหร่นะครับลวดถึงจะไม่ยืดเกินขีดจำกัด เอาง่ายๆนะครับคุณสังเกตตรงข้ออันแรกนี่ก่อนนะครับ โจทย์บอกว่าขีดจำกัดของมันอยู่ที่2 คูณ 10 กำลัง 8 นิวตันต่อตารางเมตร นิวตันต่อตารางเมตรเนี่ยคือหน่วยของความเค้นเพราะแปลว่า ความเค้นที่เกิดขึ้นกับลวดเส้นนี้ห้ามเกินเท่านี้นะถ้าเกิดเกินเนี่ยอันตรายแน่นอนนะครับลวดจะเริ่มยืดแล้ว นะครับ แล้วเขาก็บอกอะไรมาให้ครับ บอกพื้นที่หน้าตัดของเส้นลวดมาให้ เป็นตารางเมตรเรียบร้อยแล้วด้วยเนาะ ไม่ต้องแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับ แทนค่าในสูตรได้เลย นะ อ่ะงั้นเราลองมาดูสิครับว่าสถานการณ์หน้าตาเป็นยังไงครับ เริ่มต้นมีลิฟต์นะครับปุ๊บสมมติเป็นลิฟต์พร้อมสัมภาระนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วนะครับลิฟต์พร้อมสัมภาระเนี่ย นะครับ โอเคหนัก 2,000 กิโลกรัมแล้วแต่นะครับ ก็จะมีน้ำหนักของตัวมัน นะครับลวดดึงลิฟต์ขึ้นข้างบนเนาะ นะครับทำให้ลิฟต์เนี่ย เคลื่อนที่ขึ้นนะครับ ด้วยความเร่งค่าหนึ่ง ทีนี้เนี่ยนะครับแน่นอนแหละว่ายิ่งมันเคลื่อนที่ด้วยความเร่งมากเลยไอ้ความตึงหรือว่าแรง F ในเส้นลวดก็ยิ่งมากขึ้นนะครับ มันจะมากเกินขีดจำกัดไม่ได้นะถ้าเกิดเกินอันตรายเพราะฉะนั้นเราต้องหาก่อนว่าไอ้ความเร่งที่มากที่สุด ที่เกิดขึ้นได้นะครับโดยที่ความเร่งโดยที่ความตึงเชือกเนี่ยความตึงในเส้นลวดมันไม่เกินเป็นเท่าไหร่นะครับงั้นเราเขียนสมการการเคลื่อนที่นะครับจาก รูปนี้ก่อนนะครับโอเคก็จากกฎนิวตันเนาะซิกมา F เท่ากับ ma นะครับในที่นี้แรงกระทำก็มี2แรงเนาะ มี F กับ mg นะครับแต่ว่าวัตถุเคลื่อนที่ขึ้นใช่ไหม F ก็มากกว่า F ลบ mg เท่ากับ ma แสดงว่าความเร่งที่เกิดขึ้นนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ F ลบ mg ส่วนด้วย m นั่นเองติดไว้ก่อนเป็นสมการที่1ครับ เนาะโจทย์ต้องการหาความเร่งนี่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องหาให้ได้ก่อนว่าแรงที่เกิดขึ้นในเส้นลวดเนี่ยต้องไม่เกินเท่าไหร่ นะครับโอเคทีนี้เราทราบว่าอะไรครับ จาก ความเค้นนะครับเท่ากับแรงต่ออะไรครับ ต่อพื้นที่หน้าตัดเพราะฉะนั้นนะครับแรงที่เกิดขึ้นก็ต้องมีเท่ากับความเค้นคูณกับ ขนาดพื้นที่หน้าตัดนะครับความเค้นเกินเท่าไหร่ไม่ได้ครับโจทย์บอกมาให้แล้ว นี่ ความเค้นห้ามเกินเท่านี้นะครับไม่งั้นอันตราย แทนค่าเลยครับก็2คูณ10ยกกำลัง8พื้นที่นะครับโจทย์บอกให้นี่ 1.77 นะครับคูณ10กำลัง ลบ4นะครับเป็นเท่าไหร่ครับกดให้เลขได้เลยเนาะ ก็เป็น 3.54 คูณ10ยกกำลัง4นิวตัน นะครับนี่แสดงว่าแรงที่เกิดขึ้นเนี่ย แรงที่เกิดขึ้น ในเส้นลวดเนี่ยห้ามเกินเท่านี้นะเกินที่อันตรายเลยนะครับเราก็เอาตัวนี้นะครับกลับ เข้าไปแทนค่าในสมการที่1ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ A ก็จะมีค่าเท่ากับ F ก็คือ 3.54 คูณ 10 ยกกำลัง 4 นะครับ ลบด้วย mg เนาะ mg ก็คือมวลของลิฟต์กับสัมภาระก็คือ 2,000 ใช่ไหมครับ g เป็น 10 แล้วทั้งหมดก็หารด้วย m เนาะตามสมการที่ 1 นะครับ เนาะหารด้วย 2,000 อ้าวคิดเลขมานะครับอ้าวคิดให้เสร็จเลยทีเดียวแล้วกันนะครับ กดให้เลขมานะครับได้ความเร่งเท่ากับ 7.7 เมตรต่อวินาทีกำลังสองครับแปลว่าลิฟต์เนี่ยจะเคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร่งมากกว่านี้ไม่ได้นะครับ ถ้าขึ้นด้วยความเร่งมากกว่านี้ปุ๊บแรงที่เกิดขึ้นในเส้นลวดก็จะมากกว่านี้ พอแรงที่เกิดขึ้น มากกว่านี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ลิฟต์ก็จะขาดนั่นเอง นะครับ โอเค สำหรับ มีแค่นี้นะครับก็บทนี้ก็สั้นๆนะครับอย่างที่บอกนะครับเนื้อหาก็จะมีอยู่3ส่วนนั่นเองนะครับที่คุณต้องรู้จักเนาะความเค้นความเครียดแล้วก็ ค่าโมดูลัสของยัง นะครับก็ตัวอย่างก็ประมาณนี้นะครับตามนี้เอาละโอเคครับก็ขอบคุณนักศึกษาทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปในบทนี้นะครับบทที่9นะครับก็ พบกันใหม่นะครับในคลิปอธิบายการสอนในบทต่อๆไปนะครับผมก็ขอบคุณนักศึกษาทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ